จะมาชิมให้ดูว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมี่มหาชนของบอสณวัฒน์นะครับผมบะหมี่มิสแกรนด์นะจะอร่อยแค่ไหนนะสั่งมาแล้วนะจ๊ะสามซองหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมหน้าตาของหมี่มหาชนนะบอสบอกว่าทานได้สองคนเชื่อนะเพราะเยอะจริงๆคีบไม่ขึ้น อืมเส้นเหนียวนุ่มเผ็ดแบบจีนๆนะเธอบอสบอกว่าทานได้สองคนจริงนะเยอะมาก สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วดิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของดิวด้วยนะครับผมดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ แล้วในวันนี้พิเศษมากเลยนะ จะมาทำคลิปกินอีกแล้วจ้า จะมาชิมให้ดูว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตัวใหม่ล่าสุดหมี่มหาชนของบอสณวัฒน์นะครับบะหมี่มิสแกรนด์นะจะอร่อยแค่ไหนนะดิวสั่งซื้อมาแล้วนะครับผมนี่เลยให้ดูนะสั่งมาแล้วนะจ๊ะสามซองหนึ่งร้อยบาทนะครับผมถ้าใครอยากจะลองชิมเหมือนดิวนะเดี๋ยวดิวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะครับผมสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะแต่ก่อนจะไปสั่งซื้อเพื่อความชัวร์ดูรีวิวกันก่อนได้เลยนะครับว่าอร่อยหรือเปล่าปังปัวหรือเปล่านะวันนี้จะลองให้ดูจะชิมให้ดูกันจุกๆไปเลยนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะซึ่งตัวผลิตภัณฑ์นะครับนี่เลยหน้าตาเขาก็จะเป็นซองอย่างนี้เลยนะครับซองสีส้มๆอย่างนี้เลยเขียนว่า spicy pork bone ramen นะครับผมก็คือเป็น feel เหมือนแบบซุปกระดูกหมูเนาะแล้วก็เป็นแบบเผ็ดๆนะครับเป็นราเมนนะสามซองหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะถามว่าแพงไหมดูว่าก็ไม่ใช่บะหมี่ราคาถูกนะเนี่ยโอ้ก็แอบแพงนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะว่ามันจะคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะแต่ว่าซองใหญ่มากบอสวัตบอกว่าหนึ่งซองสามารถทานได้สองคนเลยนะครับผมแต่วันนี้ดิวคนเดียวจะกินให้หมดเลยจ้ะ <laughs> เอาละเดี๋ยวดิวจะเอาอันเนี้ยลงไปทำที่ห้องครัวข้างล่างนะครับไปต้มให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องปรุงให้หมดเลยแต่ว่าดิวจะไม่ตกแต่งตัวบะหมี่ให้มันอร่อยพิเศษนะ
ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไรเลยคือจะชิมเปล่าๆให้ดูเลยนะครับ
ว่าบะหมี่เปล่าๆเนี่ยซื้อไปกินเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะจะไม่มีการใส่นู่นใส่นี่ตกแต่งนะครับกินเปล่าๆเพลนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาบะหมี่นี้ไปทำกันดีกว่านะครับ
Two thousand years later.
อยู่ในห้องครัวแล้วนะครับทุกคนเสียงอาจจะดังๆนิดนึงนะเพราะตอนนี้พี่แม่ครัวก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะหมี่มหาชนของบอสณวัฒน์กันเลยนะครับเอามาใส่ถ้วยเลยนะแล้วก็ให้พี่แม่ครัวเขาต้มให้เรานะครับแล้วก็ปรุงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชิมกันนะทุกคนนะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะซองกันเลยนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ นี่น้องก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็ใหญ่อยู่นะจ๊ะให้ดูนะครับแล้วก็จะมีการหุ้มพลาสติกมาให้ด้วยนะทุกคน ภายในซองก็จะมีพวกเครื่องปรุงมาเยอะเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ
อันนี้นะสีเขียว อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีชมพู แล้วก็อันนี้สีส้มๆ อันนี้เป็นซอสนะคะผมซอสซอสพริกนะ
มีทั้งหมดสี่ซองนะจ๊ะเครื่องปรุงทั้งหมดสี่ซองนะอ่ะให้ดูหน้าตาหมี่นะขออภัยกับถ้วยต้มนิดนึงนะเธอมันจะแบบผ่านสงครามมาเยอะนิดนึงส่วนอันนี้ก็คือเป็นซองหมี่นะจ๊ะแล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับผม ทุกคนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่เครื่องปรุงนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย ซองชมพูก่อน ใส่หมดเลยนะ อันนี้ซองส้มนะครับ ซอสแพ็ค ใส่หมดจ้ะ ซอสน้ำเงินนะครับ ซอสเขียวจ้ะ ทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของหมี่มหาชนที่เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมหน้าตาของหมี่มหาชนนะ บอสบอกว่าทานได้สองคนเชื่อนะเพราะเยอะจริงๆ เอาแล้วนะครับทุกคนได้เวลาชิมแล้วนะ กินจ้ะก่อนที่จะอืดไปกว่านี้ ถ่ายคอนเทนต์แล้วกินไปด้วยนี่มันยากเหลือเกินทุกคน พร้อมนะครับ พร้อมนะ เอาแล้วนะอ้าวตะเกียบก็ลื่นเหลือเกิน <laughs> คีบไม่ขึ้น อืม อืม เส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็เผ็ดแบบจีนๆอ่ะเธอ มันจะไม่ได้แซ่บมากเหมือนพวกแบบยี่ห้ออื่นนะ แต่ก็มีรสเผ็ดๆ ไม่ได้แซ่บขนาดนั้นทุกคน แต่แบบกินได้ ค่อนข้างไปทางจืดนิดนึง คือคนไทยเรากินเผ็ดมากไง พออันเนี้ยเขาบอกเป็น spicy ก็จริงอะแต่มันก็ยังไม่ได้ spicy เท่ากับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยนะครับ อืม เส้นเหนียวหนุบนุ่ม เป็น feel ราเมนจริงๆ ขอซดน้ำให้ชื่นใจหน่อยนะทุกคน น้ำซุปนะมีความอมเปรี้ยว อมหวาน อมเผ็ด อมเค็ม นัวครับ ครบทุกรสเลย อืม นัวนัวนัว ชอบเส้นนะเส้นมันแปลกดีนะครับ คือมันเป็นเส้นราเมนนั่นแหละทุกคน อร่อย บอสบอกว่าทานได้สองคนจริงนะ เยอะมาก แต่จะบอกว่าถ้าจะกินเอาอิ่มอ่ะคนเดียวก็กินได้ คืออิ่มเลย กินแบบแทนมื้ออาหารได้เลย คิดสภาพว่าดึกๆนะครับผม แล้วเราดูหนังดูซีรีส์ดึกๆเนาะ แล้วหิวขึ้นมานะ ซองนี้ซองเดียวนะ เอาอยู่จริงๆจบ ซุปกระดูกหมูฉ่ำๆ spicy กับเส้นเหนียวนุ่ม นี่ให้ดูนะครับ texture ของเส้นนะ ปังๆ เธอน้ำซุปอร่อยมากเลยอะไม่ได้เผ็ดขนาดของบ้านเรานะ แต่มันกินได้ไม่หยุด อร่อยมากทุกคนหยุดไม่อยู่ ขอพักดื่มน้ำแป๊บนึง ตอนแรกก็นึกว่าบอสแกขายเล่นๆเนาะ เฮ้ยนี่ไม่เล่นแล้วนะ นี่จริงจังนะ เป็นบะหมี่จริงจังมากๆ หมี่มหาชนจริงๆนะ กินได้ทุกคนจริงๆเธอ ไม่ได้เผ็ดเกิน แต่ก็ไม่เลี่ยน สามซองร้อยนะครับ หรือใครจะซื้อยกลังก็ได้นะ แต่ดูจำราคายกลังไม่ได้นะครับ ใครลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลนะ ชิมให้แล้ว อร่อยเลย อร่อยเลย น้ำซุปดีมากเลยทุกคน ยกโซแล้วนะ โบเบนะครับ เดี๋ยวดิวให้ดูนะ <laughs> ไม่เหลือเลยจ้ะตอนนี้ ไม่เหลือเลย ยกซดน้ำซุปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ โบเบไม่เหลือเลยนะจ๊ะตอนนี้ มาเรามาสรุปกันดีกว่านะครับผม หมี่มหาชนของบอสณวัฒน์นะครับ บะหมี่มิสแกรนด์นะ อร่อยไหม อร่อยเลย แล้วก็สมชื่อหมี่มหาชนนะ ดิวว่ากินได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ น้องๆที่เด็กลงมาหน่อยก็ทานได้ เพราะว่าไม่ได้เผ็ดมากนะครับ ความเผ็ดเนี่ยเรียกว่าถ้าเต็มสิบดิวให้เผ็ดประมาณสามประมาณสี่แค่นั้นเองไม่ได้เผ็ดมากนะ แต่ข้อดีก็คือว่ามันจะไม่เลี่ยน เพราะว่าเขาใส่พริกใส่อะไรมาเนาะ ถ้ามันไม่มีรสเผ็ด ถ้ามันไม่ใช่ spicy เลยเนี่ยมันเลี่ยนแน่นอน อันนี้คือเขาใส่รสเผ็ดเข้ามาด้วยเนี่ยมันทำให้เราไม่เลี่ยนนะ แล้วก็เครื่องปรุงสี่ซองดิวใส่ไปหมดเลยเนี่ยนะ แซ่บนัวอร่อยถูกใจ มากๆเลยแล้วก็สามซองหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่าใครอยากซื้อยกลังก็ได้นะแต่ดิวจำราคายกลังไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่นะจะบอกว่าถ้าใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะลองดีหรือไม่ลองดีนะดิวลองให้แล้วเรียบร้อยนะครับพูดอีกครั้งเลยนะว่าลองให้แล้วเรียบร้อยอร่อยกินได้จ้ะเราเชื่อเลยว่าถ้าใครซื้อมาเดี๋ยวติดใจแน่นอนแล้วอันนี้มันอิ่มจริงๆนะครับคือทานเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยอิ่มจุกเลยถ้าเกิดสมมติว่าใครเป็นคนชอบทานน้อยๆนะไม่ได้ทานเยอะอะไรเงี้ยแนะนำว่าหนึ่งซองนะกินกันสองคนก็ได้นะครับเหมาะกับใครเหมาะกับทุกคนจริงๆนะสมชื่อหมี่มหาชนแล้วก็กินตอนไหนดีกินได้ตลอดเวลาที่เราอยากกินนะครับผมหิวตอนไหนก็กินได้เลยแต่ดิวจะบอกว่ามันจะปังที่สุดเลยเวลาแบบว่าเป็นมื้อดึกอะไรอย่างเงี้ยมื้อค่ำมื้อดึกเวลาเราดู Netflix เราดูซีรีส์เกาหลีเราดูหนังดูละครอะไรอย่างเงี้ยดึกๆเนาะเราก็เกิดหิวขึ้นมานะครับนึกอะไรไม่ออกนะหยิบหมี่มหาชนมาปรุงกินนะอร่อยฟินนัวแซ่บครบรสจริงๆแล้วก็ปังปัวปุริเย่มากๆเลยนะครับถ้าใครที่คิดอยากจะลองไม่ต้องลังเลนะซื้อมาลองได้เลยดิวมั่นใจว่าจะต้องชอบแน่ๆนะครับเอาละครับถ้าใครอยากจะลองชิมนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับไปกดลิงก์ได้เลยใน description box นะครับดิวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงนั้นนะครับไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะอิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับดิวคิดว่าคลิปนี้ดิวต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง DewChatchai Channel ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ดิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย